ผมเคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อนนิ่งไว้
One enemy.
ดูขวาอยู่ อะไรคุยอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหนักไป เฮ้ย มีชั้นเชิงเลยดิวะไอ้เหี้ยสแนปไม่เป็นหรออะไรเงียบได้ไหมคนเขาเล่นกันอยู่เฮ้ย รู้สึกยังไงอ่ะพ่อ สัตว์
ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม valorant ในราคาถูกเข้าไวใน 5 นาที ถูกกว่าเติมเองตั้ง 10% เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีก และยังมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
ตั้งออกมาครับเพื่อน
มึงงี้นะ
ได้เว้ย มี
ไม่มีวะ
ช่วยกูด้วย
มาแล้ว
ขาวเพื่อน วิแรงจังอ่ะ
Spike down B.
เฮ้ยมันแรงจังวะ
ไม่ได้โยนไม่พี่จัง
เฮ้ยเฮียทำไม skill มันแรงจังวะ
เฮียกูนั่งขำ
เฮ้ย skill แม่งแรงจังวะเฮ้ยโดดมา
เฮ้ยรีคอนฟิล
สองทีสามทีก็ตายแล้วมั้ง
นั่งหา
ใกล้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 
แล้วได้ฟันเอพี่ฟันเอก็ได้
เฮ้ยนั่นบีตัวนึงนั่นบีตัวนึง
นั่นบีจอยปล่อยแม่
เฮ้ยแล้ว
แม่งเก่งเสมอเพื่อน
110น้อง110
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยอัดตัวยับ
โอ้ยเฮ้ย
อะไรลง
แม่งแรงสัตว์54ถ้าโดนเต็มตีน70มันไม่เล่นวะเพื่อนแฟดหลอกแฟดหลอกแฟดหลอก
ลองนะบีลองนะบี
จังหวะสองจังหวะแฟดให้ไปเยอะอยู่นะ ยืดดูผ่านช่วยอยู่ มีข้างบนอีกตัวนึง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่น้องช่วยอยู่
มีโค้ดตัวพี่ออก
มาตัวนึง
ขวาใกล้อ่ะเออ
One enemy remaining.
ตัว
เฮ้ย
มันต้องมีคนเสียสละไงเพื่อน แปดสูงไง
Cutting their vision.
ลงจังหวะสองด้วย
เคยจองสองรอบแต่หน้าสีวะเล็กไม่เน็ตแล้ว
เออหน้าสีอ่ะไม่มาว่ามันคือตลอดว่ะพี่
มา
เก็บลูกแก้ว
You
had your fun.
ใต้ตีนพี่บัส
My turn.
สวยวัดโอ้โห
สองตัวไอ้ครบตาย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 
ยันแม่มัวแต่รอเซตสโมกให้เพื่อนเข้าอย่างวะเข้าอย่างวะเหี้ย
เจอคิวจอยยัง
แม่งหลอกกันทำเหี้ยอะไรวะ
จอยจากสี่แล้ว
3-2
สกายเออ่ะ
คุยกันดิสื่อสาร
เออได้ฟรีขาดได้ฟรีขาด เหี้ย
ได้ไม่มีได้ไม่มีได้ไม่มีเพื่อนทุกคน
ปีเดินได้ปะ
ได้ถูกหน้าประตูพี่นาย
มึงรู้ได้ไงว่าไม่มีวะ
มีได้มีได้ได้มีได้มี
น่าจะเอแล้วล่ะ
เอสอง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 
เฮ้ยติอะไร
นายงกทำไมวะของอะโอ้
ช่องคอแตกปะ
เวลาตั้งแต่
<laughs> เฮ้ย A2 อะไรเนี่ย
Last player standing. 30 seconds left.
บอกให้แม่งอันตีไม่
Spike planted. One enemy remaining.
หมากาด
หมามันโดดสูงจัง
ไม่พี่ตาลพี่เป็นคนทำประตูเองไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
เออไม่แปลกใจละ
ถูกแล้วล่ะ ถูกแล้วล่ะ ลงจังหวะสองด้วย
I've got your trail.
เปิดประตูดิมองเคี้ยอะไรปัญญาอ่อนมึงไม่เปิดประตูอ่ะ
เปิดประตู
ดันมาดันมาดันมา
Spike planted.
เอาดิเพื่อน
ตายให้ลุง
Cutting their vision.
เอาหลังไปอยู่
ตัววางตัว
One enemy remaining.
วอเตอร์ฟอลสุดท้ายวอเตอร์ฟอล40 40สวยครับ เอมา
โดนคอน
แบทปัด
ได้ว่ะไม่ได้
พี่หนีก่อนน้องอ๋อ
ไอ้เหี้ยเอกู
มิดมายังตายเฮียเหรอวะนี่สองตัวเลย หนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบายได้นะลอยนะ
สองตัวพี่สองตัวฝั่งซ้ายเฮ้ยไปบีเหรอ
ไปเปล่าวางเอแล้ว ผมครับ
หน้าเอสองตัวล่าสุดอ่ะแต่นานแล้วนะนานแล้วนานแล้วระวังวนด้วย
เข้าช่องคลอดไป
ไอ้ตัวใหม่อ่ะเทโจวะ
เออเทโจเอ้ย
มีควัน
ขายตัวนึงว่ะ
ไม่ควันล่ะบาสเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเล่นเป็นปะเนี่ย
กดไปแล้วเว้ย
โอ้อะไรเต็มเลยวะ
โอ้โอ้ผมครับ
ตัวนี้ไหนอ่ะ
บันไดบันไดบันได
กูเลย
อุ้ยอะไรอีกอะ
อะไรนักหนาวะ
ตัวมันเกรียนนะวะ
ของมันเยอะจัง
ไม่มีระวังกลับระวังกลับ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ระวังกลับพี่ตัง
ตัวอื่นระวังที่อื่นอ่ะ สีเข้าสีเข้า
โอ้เต็มเลย
เลสหายตัวนึงเอ้ยเลสด้วยนี่เลสด้วยสี่สี่
เดี๋ยวไม่หัวเล่นเจ็บเฮ้ยเดินไปซีทีมันหมาไปซีที คุยได้ปะตัวกี่ตัว เบนหน้าเบนอะ
สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัวโดนตีแล้วก็ดันไปซีทีไปปะ
ใช่น่าลองเทียบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหนักไป
โดนของ
เลยบอม
เฮ้ยยิงฟรีแล้วนะ
อะไรพี่บาสพี่ทำอะไรอ่ะละครแต่กูดูไม่ได้นะ
I've got your trail.
เข้าบีบแล้ว
เออเข้าบีบแล้วมาตัวนึงอยู่
สกายสองตัวเลย
จะไปบีจะไปบีไปบีไปบี
ไอ้บัตรได้ฟรีอ่ะจับจอเลยเพื่อน
เฮ้ยอย่าพูดคำนี้ดิพี่เขาพูด
ไม่ต้องห่วงหรอกกูจัดให้แล้ว
หนึ่ง มืด
มืดที่บัส
มืดสูงจัง ยัดดับเปอร์สวย
Remaining.
ช่องคอช่องคอสวยครับ
เก่งจัด
เหี้ยโคตรเก่งกันนั่งดูจอแม่งไงเหี้ย ซีเข้าแล้วนะ วางซีวางซีวางซี
Spike planted.
มีตัวนึงนะ
Raise there. Can use You had your fun.
โดนใบด้วยเหรอวะ
My turn.
One enemy remaining.
ฮะ แม่งไอหัวกูอีกไอ้เหี้ย
สกายเลย
บอด
ทำไรบอด
มาแล้วครับ
ควันแล้ว
ดูรอดจริงครับ
ช่องคอแตกนะ
มันรู้ครับว่ามี
ดันซีมาสวยซีเคลียร์ ถ้ามันดันลึกขนาดนั้นอะ ควันให้เพื่อนหน่อย
พอแล้วครับ
อย่ายิงกันอย่ายิง
เดี๋ยวแฟนสกายอยู่ลง
คนไทยด้วยกัน
แล้วก็จะลงไปฟัง
พี่บัตมีปืนนะพี่
สองตัวดันมาดันมาสองตัวสองตัว
พี่เขตที่โจวันนั้นพี่นายลอง น่าจะไม่น่าอยู่ได้
เอาตายสองตัว
พี่ดูขวาอยู่
เฮ้ยโค้ชตัวเดียว
มันมาเร็ว
ตายตายเละ
เปิดประตูมาประตูเล็บได้สองตัวเลยสองตัว เลย
One enemy remaining.
หลังป้อมหลังป้อมหลังป้อมสุดท้าย
Be grateful I killed you quickly.
เที่ยววิ่งมาโคตรเกลียดเลยพี่จอยน่าเล่น
ปีบีมา แปดลูกหนึ่ง
เหี้ยเขาเยอะหรอ
Feeling safe.
นั่นโคตรเสียทีโจจัดไอ้เหี้ย
มีควันไม่มีควัน
ควันด้วยไอ้เหี้ยบั
คิวจอยน่าจะเล่นในไอเสีย
วาง
ของตัวเอ
ขวาจะยิงให้ต่อพี่
ไปเลยกูไปซ้อนเหี้ยโอเมนก่อนน่าจะตายวะ กูซ้อนมึงอยู่เพื่อนสู้ๆเฮ้ยซ้อนมึงอยู่
เฮ้ยเลยเละ ฮอต
พี่
มาแล้ว
เฮ้ยพี่
มีเละกับสกายอยู่ด้วยกัน
ไม่เอาไปขวาพี่
เสียทีโจจัด
สองตัวสองตัวสองตัว สวยมีตัวไหม
One enemy remaining.
โอ้นายน้อง เกี่ยวไว้ใจได้นี่หว่า
ปืนพี่
สมองสมอง
อุ้ยเสียทีโจอยู่นี่ไอ้เหี้ย
Cutting their vision.
I've got your
เสาเคลียร์ดูวอเตอร์ทะลุอยู่
Bomb buddy out.
โลโลโล120 120 120แต่มันฮิวมันฮิวเอากลาง
ช่วยจริงจังก่อน
โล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 มาก
Pathetic.
กี่ตัว
มันพอพี่ตาพี่ตาตั้งน้ำตั้งน้ำ
One enemy remaining.
ลูกขวาอยู่ อะไรคุยอะไรอ่ะ คุยกับมึงไงกูทีมเดียวกับมึงอ่ะ เสรีโจเสรีโจเสรีโจยังไม่ใส่วะวะหนึ่งสองสาม
Feeling safe. You're nothing.
โคไปตัวหนึ่งโคไปตัวหนึ่ง
Bring them down.
เออ
Feeling safe.
ตะไกตัวหนึ่ง
Shoot.
เสรีโจไปไหนวะ
ระวังตีตุ๋ยระวังตีตุ๋ยสโมกไม่มีหรอ
ที่จังดูสีเลย
Placing alarm bot.
มันอยู่นี่ตัวหนึ่งมันอยู่นี่ตัวหนึ่งตรงสแตนตัวหนึ่งตาล
One enemy remaining.
พี่โจ
น่าจะไปมองปะ
กวนแถบกวนแถบแมชชีนมึงอยากเห็นปะ
หลัง
ลบพี่
ลบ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 เลย
เวงเวงเวง
เชื่อพี่ไง
ไปซ้ายได้นะซ้ายได้ซ้ายแล้ว
เสที่โจ
พี่นายไปหาย
เฮ้ยเสที่โจ รอดกูรอดกูรอดในบอมปะ ในบอมเสที่โจในบอมเสที่โจ
One enemy remaining.
เอาแล้วใครเนี่ยมองไปเหี้ยกันอ่ะ
กดห้างแต่แรกก็ง่ายนี่หว่า
Match point.
กด3ตั้งนาน
หวยวางน่าจะดีนะ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งมุมยิงเยอะ แม่ง
สองพี่ไป waterfall เออสองตัวสองตัว
วอตีวอตีอยู่
เข้า bomb ไปแล้วเข้า bomb ไปแล้ว
กูดูเบนกูดูเบน
เป็นตัวหนึ่ง
โอ้
สกายไม่เจอว่ะ
Last player standing.
เฮ้ยไม่ดีอ่ะเฮ้ยตาล
อะไรเงียบได้ไหมอะคนเขาเล่นกันอยู่เฮ้ย
รู้สึกไงล่ะรู้สึกไงตอนที่มึงพูดอ่ะมึงรู้สึกไง
รู้สึกยังไงอะพ่อ สัตว์
ตายดิตายดิตายดินะ
ยิงรถก่อนปะ ยิงไงยิงไงยิงไง ขาว พร้อมหนึ่งสองสาม โดนเสียที่โจแป๊บนึง ไม่ได้วะวางไม่ได้ไปตีบาซีตัวเดียวซีไม่ ติดใครอยู่
เขาได้เขาได้เขาได้ไข่ไข่ควายไข่ควาย
water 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 ชิดกับสีทีชิดสองวิควันเพื่อน
หลังดูไม่ได้
ไม่มีควันละไม่มีควันละ
เดี๋ยวบอมเดี๋ยวบอม เดี๋ยวบอมเข้ามาแล้วเดี๋ยวบอมเข้ามาแล้ว
Last player standing.
โอ้เย็ดแม่เอ้ยแม่งทั้งเด้งทั้งเหี้ยอะไรกัน ข้อแม่งคุยให้แล้วมึงผลิตตัวเหี้ยอะไรออกมาวะ กูอยากรู้จริงไอ้ชาเก็ต
กูเคยเล่นเกมนี้มาก่อน ถอยไป ผมเคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อน
เฟกเฟกเฟก
ไอ้ฟอนไม่สนเนี่ยเจียว
ยูจอยวอเตอร์ฟอล ซีดันมาด้วย
เอาข้างหลังไปเอาข้างหลังไว้ ช่วยหน่อยได้ไหม
สองตัวสองตัวสอง
ลอยหน่อย กูเกิด มา
Multiple enemy.
โอ้สองสอง
เข้ามาแล้วเข้ามาดูขาอยู่ขาอยู่
โค้80น่าจะฮิวอ่ะเฮ้ยน่าได้3มันไม่รู้มึงมันคิดว่ามึงวอเตอร์ฟอลเพื่อนแต่มันมีควันนะ
มีมืดพี่
One enemy remaining.
My turn.
One enemy remaining.
ไม่หากูจริงพี่ควันหมดก่อน
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยมีชั้นเชิงเลยดิวะ ไอ้เหี้ยสนงสแนปไม่เป็นหรอ
ไอ้ได้
อะไรผมถอยแล้ว
มึงรู้ว่ามันมาสองตัวมึงยืนหับตรงนั้นมึงจะถอยเหรอ
ครับไอ้เหี้ย
ฮะ
ปาดึงขาเบรกมันไงไอ้สัตว์
มึงปาจากตรงไหนก็ได้
ไอ้เหี้ยมันปาเรามาตอนกูดึงขา
หาโดน comeback ว่ะ
วันเวนะวันเวนะ
บัตวาไปช่วยน้องด้วยมึงมีคนเดียวที่มึงไปได้บัต
Feeling sight.
แฟนช่วยน้อง
You're done.
Spike down A. Last player standing.
120อะไร
ยังก็มึงรอใคร
แล้วกูบอกให้มึง warp ไปกับน้องมึงเป็นคนเดียวที่หลุดไปได้มึงไม่ warp ล่ะ
มึงฟังกูควันแล้วกูกำลังจะ warp ออกไปคือพวกมึงบังกูกูจะ warp ออกไปยังไงวะ
ฟังยังไงวะ
ไม่พี่วัดตรงนี้ได้พี่วัดไอ้เลนมันเล็งไอ้พอดอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นหรอแบบอะ
แล้วมึงไม่พูดอะก่อนเริ่ม
โอ้ผมเคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อนนิ่งไว้
เหี้ย ห่วยเอ้ยเหี้ย
แปดให้แปดให้
One enemy remaining.
แปดแปดแปด สวยกันเราโหดเว้ย
เราไป
ว่าแล้วทำไมแพ้
Switching sides.
ไอ้ที่นี่กูยิงตาย
Match point.
ว่าแล้ว ใส่ก็เคลียร์ใส่ก็เคลียร์
โดน double damage คิวจอยไม่ได้เล่นนี่นะ
Feeling sight.
เบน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 
Cutting their vision.
บนหัวนะโอ้โห
สกายตัวหนึ่งสกายตัวหนึ่งวางได้ผม
วางรอก่อนวางรอก่อนวางรอก่อน
โอ้40
ลองตุ๋ย ว่าตุ๋ย
เฮ้ยนาย
เราไปไหนสองตัววะพี่
เออว่าตุ๋ย หมาอยู่
สองตัววอลเลย์บอลสองตัว
ดูผ่านออกอยู่
เฮ้ยดีตัวนึงดีตัวนึง
ครบแล้วปะ
เฮ้ยมันไม่นี่มันยิง
ออกมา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 
Insane.
เดี๋ยวก็ละมอง
เออ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยตาลแม่งโคตรคมอ่ะไอ้ตาลมึงฟังกูนะทีมชนะแล้ว
อะไร เออ ผ่านพรีเมียร์ลีกก่อน
แล้วกูทำเหี้ยแม่เฮ้ย
เหี้ยเราชนะแล้วจริงตาลถ้าเกิดมึงยิงอย่างนี้นะ
เออยิงให้